คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789 คลิปนี้เราอยู่กันที่เลข2ตัวนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ก็เป็นสูตรเก่านะครับ ใช้มานะครับ ต่อเนื่องจากงวดก่อน มาดูผลงวดก่อนนะครับ ที่ให้ไว้ 1 เมษายนนะครับ จะได้เป็นชุดนี้ ผลวันที่1นะครับ รางวัลที่1ออก 6 6 9 6 8 7 เลขท้าย2ตัว 3 6 สูตรที่ให้ไว้เข้ามาเป็น2ตัวบนนะครับ 8 7 7 8 อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ เป็นสูตรโต๊ดนะครับ ไม่ใช่สูตรตรงๆงวดนี้เราก็จะมาใช้กันต่อนะครับสำหรับสูตรเลข2ตัวชุดใหญ่ไฟกระพริบ สูตรนี้นะครับก็เข้ามาแล้วนะครับ รวมๆก็ประมาณ 6 งวดด้วยกันนะครับ สูตรที่เราใช้ก็คือหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก2บวก1บวก1บวก1บวก2บวก ก็ใช้4หลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่อีก6ตัว จะได้6เลขด้วยกันนะครับ นำทั้ง6เลขมาวินกันนะครับเป็น2ตัว แล้วก็ใช้6เลขนั้นทำกันเบิ้ลด้วยนะครับ มาดูสถิติกันนะครับ งวดแรกนะครับ งวดที่ 1 ที่เข้ามา งวดนี้เข้าครบทั้ง 5 หลักเลยนะครับ ก็จะมีเลข 7 เลข 9 เลข 2 เลข 3 แบบนี้นะครับ ก็จะได้ทั้ง 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง งวดต่อมา เข้ามาด้วยกัน 4 หลักนะครับ ก็จะเป็นเบิ้ล 1 หลักนะครับ 2 ตัวบนนะครับเลข 0 5 1 ก็จะเป็น 2 ตัวล่างนะ มีเลข 5 มีเลข 1 ก็ถือว่าเข้าทั้ง 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างนะครับ งวดต่อไปก็มีเบิ้ลมีหามอีกแล้วนะครับ 3 7 7 2 ตัวบนก็จะเป็น 7 7 2 ตัวล่างเป็น 5 0 นะครับ มีเลข 5 มีเลข 0 ก็เข้าทั้ง 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง งวดที่ 4 นะครับ ของสูตรนี้ บนเป็น 94 นะครับ มีเลข 9 มีเลข 4 บนเข้านะครับ ล่าง 54 ก็มีเลข 5 มีเลข 4 เหมือนกัน ก็เข้าทั้ง 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง งวดที่ 5 งวดนี้เข้า 2 ตัวบนนะครับ 6 3 มีเลข 6 มีเลข 3 นะครับ ที่เราเข้า 10 บนกับหน่วยบน ส่วนล่างไม่เข้านะครับ มีแค่เลข 3 ตัวเดียว งวดนี้ก็มาบน เท่านั้นนะครับ งวดที่ 6 ก็เป็นงวดล่าสุดนะครับที่ให้ไว้ ก็ใช้สูตรเก่านะครับมาหางวดต่อไปนะครับ เข้ามาเป็น 2 ตัวบนเหมือนกันนะครับ 8 7 ส่วนล่างเป็น 3 6 มีแต่เลข 6 นะครับ ไม่มีเลข 3 ก็ไม่ได้นะครับ งวดล่าสุดก็เข้าเฉพาะ 2 ตัวบน เดี๋ยวมาดูงวดนี้กันนะครับ ว่าจะได้เลขอะไรกันบ้าง มาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ตัวอย่างเดียวพอนะครับ เราจะหานะครับของวันที่ 1 เมษายน 2568 ใช้วันที่ 16 มีนาคมนะครับ 2568 เป็นตัวตั้ง 5 บวก 3 บวก 3 บวก 3 4 หลักนะครับ5บวก3ได้8 8บวก3ได้11 11บวก3ได้14ก็ใช้เลข4นะครับไปบวกกับเลขคงที่ มี 6 ตัวนะครับเลขคงที่4บวก2คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก2คงที่ได้11นะครับใช้เฉพาะเลข1 1บวก1คงที่ได้2ก็จะได้6เลขนี้นะครับ6 7 8 9 1 2มาทวนสูตรกันอีกทีนะครับ สูตรที่เราใช้นะครับหลักร้อย บวก หน่วยบน บวกหน่วยบนบวก10ล่าง รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ บวก2บวก1บวก1บวก1บวก2บวก1ก็จะได้6เลขนี้นะครับ นำทั้ง6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวนะครับ ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ เรียงจากน้อยไปมากนะครับก็จะได้1 2 1 6 1 7 1 8 1 9ต่อไปก็2 6 2 7 2 8 2 9 6 7 6 8 6 9 7 8 7 9แล้วก็8 9 6ตัวนะครับเลขนะครับทำกันเบิ้ลอยู่ข้างล่างนะครับได้1 1 2 2 6 6 7 7 8 8 9 9ครบแล้วนะครับ ตัวเลขเยอะไปนะครับก็ใช้เลขเด่นนะครับมาเน้นนะครับเลขดับมาตัดออกได้นะครับในแต่ละงวด ไปดูผลกันนะครับวันที่1เมษายน รางวัลที่1ออก6 6 9 6 8 7เลขท้าย2ตัว3 6 8 7 7 8อยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่สูตรตรงๆนะครับเป็นสูตรโต๊ดนะครับ ถูกนะครับ เราจะใช้สูตรนี้นะครับหาของวันที่16เมษายนนะครับ ก็ใช้ผลวันที่1เมษายนเป็นตัวตั้งรางวัลที่1ออก6 6 9 6 8 7เลขท้าย2ตัว3 6 6บวก7บวก7บวก3 6บวก7ได้13นะครับ13บวก7ได้20 20บวก3เป็น23ใช้เลข3นะครับบวกเลขคงที่3บวก2คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก2คงที่ได้10นะครับใช้เฉพาะเลข0 0บวก1คงที่ได้1 5 6 7 8 0 1 ครบแล้วนะครับ ก็นำทั้ง6เลขมาวินกันนะครับ ก็จะได้เป็นชุดนี้นะครับวันที่ 16 เมษายน 2568 สรุปนะครับเลข 2 ตัวชุดใหญ่ไฟกระพริบงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 01 05 06 07 08 15 16 17 18 56 57 58 67 68 แล้วก็ 78 นะครับ กันเบิ้ลจะอยู่ข้างล่างนะครับ 0 0 1 1 5 5 6 6 7 7 8 8 ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรเก่านะครับเข้าต่อเนื่องมาจากงวดก่อน 2 งวดล่าสุดนะครับเข้ามาเฉพาะ 2 ตัวบนนะครับ 4 งวดก่อนหน้านั้นเข้ามาทั้ง 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุดใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ อยากได้สูตรไหนคอมเมนต์กันไว้นะครับ เดี๋ยวจะทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ